สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่อาคารบริการจอดรถ กรุงเทพมหานครที่บางลำพูครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โดยออกจากอาคารนี้ครับ จ่ายค่าผ่านค่าจอดรถแล้วครับแล้วก็ออกไปเลี้ยวซ้าย ไปกับรถที่ถนน บวรนิเวศตรงเข้าไปถนนตะนาวไปใช้ถนนราชดำเนินกลางเลี้ยวไปทางสนามหลวงไปทางสะพานพระปิ่นเกล้า ขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีไปลงที่ตลิ่งชัน และมุ่งหน้าตรงไปที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่เลยครับ เดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ขับตรงไปเลยครับข้างหน้าเป็นถนน บวรนิเวศเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายบังคับเลี้ยวซ้ายครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆซ้ายขวามีของขายครับ เลี้ยวซ้ายครับ ข้างหน้าด้านขวามือวัดบวรนิเวศราชวรวิหารครับ วัดบวรครับขวามือ เราขับตรงไปกับรถข้างหน้ากับรถด้านขวาข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายไปแยกบางลำพูเราเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวากลับรถ เข้าสู่ถนนบวรนิเวศมุ่งหน้าตรงไปใช้ถนนตะนาวไปถนนราชดำเนินกลางเลยครับตรงไป เข้าสู่ถนนตะนาวตรงไปครับไปจนถึงถนนราชดำเนินกลางเลยครับ ข้างหน้าถนนราชดำเนินกลางครับ รอสัญญาณไฟไฟเขียวแล้วครับ เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนราชดำเนินกลาง มุ่งหน้าตรงไปเลยครับ ไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วเบี่ยงออกซ้ายครับ เราขับตรงไปชิดขวาไปครับ ไป ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า เข้าสู่ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าครับ ตรงไปเลยครับ ด้านซ้ายมือสนามหลวง เราขับตรงไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปศิริราชไปวัดระฆังเบี่ยงซ้ายครับ ไปแยกอรุณอมรินทร์ต้องเบี่ยงซ้ายชิดซ้ายออกครับ ขับตรงไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี เราขับตรงไปครับ ไปตลิ่งชันไปพุทธมณฑลไปนครปฐมขับตรงไปครับขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ตอนนี้เราอยู่บนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ ไปลงที่ตลิ่งชัน ทางคู่ขนาน ลอยฟ้าบรมราชชนนีมีจุดลงครับ จุดลงที่หนึ่งคือที่ตลิ่งชัน ถัดไป เป็นถนนกาญจนาภิเษก แล้วก็ไปลงที่ ถนนพุทธมณฑลสายสามครับ สิ้นสุดที่ถนนพุทธมณฑลสายสาม เดี๋ยวเราลงที่ตลิ่งชันครับ เดี๋ยวชิดซ้ายครับใช้เลนซ้ายข้างหน้าลงทางตลิ่งชัน ไปบางบัวทองไปถนนพุทธมณฑลสายสามไปพุทธมณฑล นครปฐมตรงไปครับตลิ่งชันเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าลงข้างหน้าแล้วครับผมลงทางตลิ่งชัน เบี่ยงออกซ้ายเลยครับ ไปถนนราชพฤกษ์ไปถนนเพชรเกษมตรงไปครับเดี๋ยวผมเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนบรมราชชนนี เบี่ยงขวาครับ เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามร้อยสามสิบแปดครับมุ่งหน้าตรงไปเลยครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งสถานีขนส่งสายใต้ใหม่เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปพุทธมณฑลไปนครปฐมตรงไปครับเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า เบี่ยงออกซ้ายครับ ครับตรงไปครับสองช่องซ้ายครับช่องขวาเป็นช่องกลับรถเราไปสองช่องซ้ายครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง ถนนเพชรเกษม ไปบางแค เบี่ยงซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับ สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพครับ เลี้ยวซ้าย ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ หรือสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนี เขตตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ